สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็จะมาพูดถึงหน้าหนาวอากาศหนาวในหน้าร้อนนั่นเองครับผมว่าเคยเกิดขึ้นในช่วงไหนที่ผ่านมานั่นเองครับว่าในปีนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราก็คอยมาลุ้นถึงวันกันนะครับผมก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ดีๆก็เกิดอากาศหนาวแบบประหลาดขึ้นมาแล้วนั่นเอง ปกติช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนจะเป็นช่วงที่ประเทศไทยอากาศร้อนสุดๆ ผ่านสงกรานต์ไปแล้วฝนก็จะเริ่มมานั่นเอง ถึงกลางเดือนพฤษภาคมก็จะเข้าสู่ฤดูฝนนั่นเองครับ แต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จู่ๆก็มีอากาศหนาวลงมาและหนาวแบบไม่ธรรมดากรุงเทพอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา ภาคเหนือภาคอีสานพื้นที่ราบบางที่หนาวจัดถึง เจ็ดถึงแปด องศา ยอดดอยยอดภูน้ำค้างแข็งเกิดแม่คะนิ้งในหน้าร้อนนั่นเองครับ ที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นปี ห้าสิบสี่ หนาวนานต่อเนื่องไปถึงสงกรานต์ภาคเหนือภาคอีสาน อุณหภูมิช่วงสงกรานต์ยังต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเลย จำได้ว่าพอหนาวหายไป ฝนก็เริ่มมาตกไม่ลืมหูลืมตา จนเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นั่นเองครับ ความรู้สึกเสมือนว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยไม่มีฤดูร้อนนั่นเอง ปีนี้รอดูวันที่ หนึ่งถึงสาม เมษายน หกห้า หนาวในหน้าร้อนกำลังจะมา อุณหภูมิลดลงรวดเร็ว ห้าถึงเจ็ด องศาต้องบันทึกไว้เป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนนั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีปรีดาเพราะอากาศจะไม่ร้อน แต่หากมองในมุมของข้อมูล สิ่งที่ต้องตระหนักรู้คือธรรมชาติเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ภัยธรรมชาติสุดขั้วก็จะมามากขึ้นนั่นเอง โลกร้อนขึ้นสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนไปจนยากเกินเยียวยา อนาคตภายภาคหน้าความผิดปกติอาจเกิดขึ้นบ่อยจนเป็นเรื่องปกติ ความสูญเสียจากภัยธรรมชาติก็จะมีมากขึ้น คำถามก็คือวันนี้ประเทศไทยพร้อมแค่ไหนในการรับมือที่สภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบนี้นั่นเองครับว่าอนาคตนี้จะเป็นอย่างไรและจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่าจะซ้ำรอยแบบปี ห้าสี่ ที่ผ่านมาหรือไม่นั่นเองครับผมก็ต้องขอบคุณขอขอบคุณข้อมูลนพดลมากทองนะครับโฆษกมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ